สวัสดีจ้ามาพ้อกันอีกแล้วจ้า
สวัสดีครับ
<laughs> มื้อนี้ได้ลูกชิ้นยักษ์จ้า
โอ้ยไงมาก
ลูกละหนึ่งโล ลูกชิ้นยักษ์
ไงอีหลี
ลูกชิ้นหมู เอาเฟรมบ่หันติ
หิว
<laughs> ใส่เลย
เปียกค่ะ
ป๊าด กินเบิดบ่นอ อะไร หมา
<laughs> หมา
หมามาแล้ว
บ่แม่นคนหมา
อืม
ปกบ่ทายน้ำเป็นหยังบ่รู้
อืม ไม่มีใครอยากขาย
หมาอยากทายน้ำเนี่ย
อืม <laughs>
อืมอืมอืมเห็นไหมหมาก็อยากถ่ายด้วยเห็นไหม
อ่ะ เอาไม่เอา
ไม่เกิดหรอก
ไป หมา
อืมเนี่ยจะเข้ากล้องนั้นน่ะ
เดี๋ยวแม่เอาให้หมาก่อน
<laughs>
ให้มันชิมเลยเนี่ยเนี่ยอร่อยจ้ะ ซื้อมาจากสุพรรณ
หมาตัวนั้นก็อยากเอาแม่
มัน เอาไปกินแล้วค่ะ
อืม
<laughs> แม่กินอีกได้ไหมแสบ <laughs> ยืนเฝ้าเลย
เดี๋ยวคนกินอิ่มก่อน <laughs> ผักกับกับโหระพา สลัด หอมป้อมบักถั่วแล้วก็บักแตงจ้ะ
แหงแสบแหงย่างเขาว่ามา
อย่าเอาให้มัน มันสิงาม ให้มันชิมพอหอมปากหอมคอ
ไปไป
อืม ไงอีหลีเด้จ้ะ เนี่ย ไงคือซ้ำหนาคน
จำหนาเฟรมนั้นแล้ว
ลูกละร้อยจ้ะ
จำหนากับไปจิ้วจิ้วไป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 เอา
น้ำจิ้มจะอยู่พี่ ลูกชิ้นบางเบิด
ไม่ไม่เป็นคนเขากล่อง
ส่วนคุณพ่อมานั่งกินนำไหมจ้ะ บ่มา มากินทีหลัง บ่ค่อยอยากเข้ากล้อง
บ่มัก พ่อบ่มักเข้ากล้อง
อืม เราก็จัดการเลยเฟรม
มันเป็นโต
เนื้อนุ่ม
อืม
มีทั้งหมู มีทั้งเนื้อจ้ะ แต่ว่าได้มาแต่หมู มันบอกว่าเนื้อตีบ่ทัน
เอาหมูมาแทนบ่
แม่น ข้างหลังนี่น้ำหง ฝนตก นอนเฝ้าเลย แต่พัดบ่กินบ่มาเดะ <laughs>
<laughs> ห่าได้กินอีก
ติดใจเล่นบ่ให้ซิม
เออห่าอยากกินอีก
อืม
ห่าได้กิน <laughs> บ่ได้กินซ้ำ
อืม ลม ลมเย็นช่วยๆ
อ่ะครับบ่าย ครับ ระวังหมานะ อืม
ถูกใจบ่
ครับ
<laughs> กินเบิดหน่วยหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วจ้ะ เพราะว่ามันโลหนึ่งเนาะ <laughs>
อืม อิ่มพอดี
ถ้ากินเบิดสามหน่วยก็เป็นนักกินได้แล้ว
นักกินจุ อืมคำโตโต อืม อืม
อืม
ตัวนั้นน้อยแล้ว ตัวนี้ไกลสุดไกลสุดพวกจะกินตัวแรก ฮ่าฮ่าสองตัวเดี๋ยวมันจะกัดกัน
หือ
ถ้าให้สองตัวเดี๋ยวมันจะกัดกันแม่นบ่แม่ ยัง
ถ้าเฟรมโยนไปหมาเท่านั้นบ่เห็นก็ตัวนี้ได้กินคือเก่า
เพราะหมาตัวนั้นมันนอน
อืม
จังไหนหมาตัวนี้ก็บ่ยอมนะแม่
รู้ได้จั่งใดบ่รู้เนาะ มาซุเที่ยบ่มีเด้อจ้ะหมา
<laughs> หมากัดยังอ่ะ แต่กินแบบจมูกดี
อือฮึ อือ
เอาอีกไหมพี่กัด
แดดออก
เอาไหม
น้องไม่กินเมื่อกี้พ่อกิน
ไม่เอาเหรอ มาเอา <laughs> งานหมา
ระวังหมากัดนะ
เดี๋ยววิ่ง เดินเอา รัดหมามันเนี่ย เนี่ยไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องให้น้องมา มันไม่สวบเอาอะ
ยำ
ก็เคยถึงหมากัดอะเด้จ้ะเทื่อหนึ่ง
ตัวดำๆ
หมาเจ้าของนี่ล่ะกัด เนี่ยใครตัวบ่ถึงหน่วยตานี่กัดใส่นี่พอดีเลย แล้วก็ดีอีกอย่างบ่เป็นแผลเป็น
ขอบตา หางหวย
นี่ล่ะ เฟรมเป็นคนไปเฮ็ดหมา
เพราะว่าเพิ่นกี่หลังนอกแกงหาง
หือ เฟรมเป็นคนเฮ็ดหมา น้องเป็นคนอยู่ข้างหลังหมา หมาไปสวบเอาน้องบัดเนี่ย
นั่งยังเลย ฟังฟังกี่หลัง <laughs> มันคือไม่เหลือเอาเฟรมอ่ะ
ตั้งแต่เพิ่นขวบกว่าๆพู้นน่ะจ้ะหมากัด
ขวบเดียววะ
น้องกำลังหัดย่าง
ฮัดนั่งฮัดยืนบ่
หัดย่าง
อ๋อ งั้นสองขวบสามขวบ
คนไปกวนมัน มันก็เลยกัด แต่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังมันดอกหมา
ไม่ให้คุณตีเลย
ตีเนาะ
นั่น นั่นก็พากลับไปหาหมอบ่ พาไปงานใด
ตอนแลง
ไป
แม่แม่ อืม
อืมกินเป็นหน่วยนึงแล้วยังกินบ่เบิดเลยเบิ่งน่ะ แม่นักกินเอหลีเว้ย
เบิดอันนี้เซาจ้ะ อิ่ม <laughs>
ไหน
แม่ไม่ได้กินหมดนะ แม่ให้น้องไปซีกนึง
คิดไง
ผ่าสี่ใช่ไหม ผ่าเนี้ย
ป้า
ให้เราไปแปะหนึ่ง
อ๋อ ไม่กินสามเรียกใช่ไหม
แซ่บๆจ้ะ ขึ้นซื้อเลย
คือใจ
ไปเที่ยวตลาดสามชุกมาจ้ะ
ไอ้วิจะกินตายนี่ อืม
อืม ผักสลัดขายบ่ดีเลย
เก่งพัน <laughs> หมานอนหงาย <laughs> หมานอนหงาย
อืม <laughs> อืม
<laughs> หมานอนหงาย
ไม่ทานไข่เบิ่ง เห็นบ่
ยังไม่เห็นไหม
เห็นบ่
<laughs>
เห็นบ่เฟรม
เห็นแล้ว <laughs> งอแหลก
อืม แดดแล้ว
<laughs> หมานอนหงาย แจ้งในหนัง เขาเอา
นอนเบยเลย
ที่เขา
อืม
ที่เขาเอาอาหารอาหารโค้นให้กินแล้วหมานอนหงาย
แดดไล่แล้วจ้า ไป
แบบ เขา
อิ่มแบบว่า อืม
อืมนั่นเบยพอง
ไปแล้วจ้าบัดนี้อิ่มแล้ว <laughs> ชิ้นยักษ์ เรื่องใดก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมด้วยจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า
เป็นนั่นเป็นนั่นหมองอื่น